อีกแล้วเหรอ
จ้า มาเลย
นี่ใส่ไปเลย
ใส่เลย พอใส่หมดแล้วอร่อยกำลังดี
มีน้ำ ก๋วยเตี๋ยวเรือสมิธ
ทองสมิธ
อ๋ออ๋อทองสมิทขึ้นชื่ออยู่ทองสมิท
ใครสั่งเส้นเล็ก
ขึ้นชื่อ
อร่อย
แต่ท่านลูกค้าก็พาพี่โบไปเลี้ยง
เจ้านี้หนูไม่กิน
ลูกค้าพาเราไปเลี้ยงอร่อย
อร่อยเนาะ
อันนี้เผ็ดมาก
พี่โบมีสั่งแคปมาหลายแบบ
สองแบบยี่สิบบาทอันนี้
กินเลย
อันนี้แพงกว่า
อืออืออืออร่อยมากอ๋อพี่โสขับมารถติดเลยอืมไม่ติดนะไม่มีรถนะ
เยอะอร่อย
อืมเป็นไงของแม่
อร่อยไหมของแม่
อร่อย
ร้อนๆเลย
แล้วมามามันก็กลับเลย
เผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้วค่ะ
แต่ขอเติมหน่อยนะคะ อืมชอบเปรี้ยว
ยายวีบอกยังไม่หายเลย
ๆชอบเปรี้ยวๆ
หายแล้ว
ยังขมคออยู่ว่า
หายแล้ว
โกหกยาย
ดีขึ้น หายแล้วพี่โตจะรับไปเหรอ
บอกยังไม่มาก็บอกขอพักก่อนเลยยังไม่หายดีไปฉลาดแม่
เหนื่อยคนเดินทางหนูหายาให้ตัวเลย
อร่อยไหมคะ
บอกปีใหม่ไปไปทำอะไรกินกันเขาก็เออเดี๋ยวเข้าไป
ของแม่ ไม่เอาผักอีกไหม
ผักเอาไปไม่เอาแล้วหนูเอาเลย
ได้ได้ข้นๆเลยนะคะ
อันนี้พี่โตกลับคลองห้าเลย มาฟิตหลอกโดยเฉพาะ
โอ้
เกี่ยวกันเลย
ได้โดนผูกผมด้วย ในกระเป๋า
เออ ถุงกระดาษมันก็น่ารักนะ
เออ
อ๋อพี่โสยังทำงานถึงยี่สิบแปด
พรุ่งนี้เจ็ดดิ
อ๋อเขาหยุดแล้ว
เจ็ดวันสุดท้าย เออ
อ๋อ
แต่พี่โอต้องรีบทำนะรีบจดทะเบียนให้ได้ รีบ
แล้วพรุ่งนี้จดอีกกี่คัน
คันเดียว ปล่อยแล้วก็ต้องจดให้
อ๋อปล่อยไปแล้วพรุ่งนี้
แล้วลูกค้า ปล่อยพรุ่งนี้ จดพรุ่งนี้
อ๋อปล่อยแล้วจดเลย
ปล่อยแล้วจดเลยแต่ว่าให้เขาลูกค้าโอนเงินแล้วไง
โอนมาเมื่อไหร่จ๊ะ
อืม
เหรอไหนดูดิ
โอนเข้าไปโอนเข้าบริษัทห้าแสนกว่าบาท
อ๋อเขาซื้อสดเหรอ
ไม่ซื้อผ่อนแต่ดาวสูงคือดาวเจ็ดแสน
อ๋อ
โอนเข้าบริษัทห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหกเจ็ด
แล้วไฟแนนซ์ผ่านเลย
ผ่านเมื่อคืนเอง
เหรอ
อืมแล้วที่เหลือโอนเข้าพี่โส
แล้วที่เหลือพี่โสก็เลยจะจัดการให้เสร็จเลยพวกนี้
ต้องจดให้เขาวิ่งได้ ต้องจัดการให้เสร็จ ถ้าเขาวิ่งไม่ได้อะมันเสียหาย.